ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ หนุ่มทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน ลูกปืน ท้ายนะครับของ Martech ตัวนี้นะครับ ซึ่งถอดออกมาแล้ว ลูกปืนมันติดอยู่ กระบอกด้านในนะครับ ปลอกมันถอดไม่ออก นะฮะ ทีนี้เราจะมา ดี ไอ วาย เครื่องมือ ถอดอปลอกลูกปืนนะครับ ด้านในนะครับ เนี่ย บ่ามันติดอยู่ด้านในนะ เอาไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องมือถอดกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเงี้ยมันออกมานะครับ ก็อุปกรณ์มันก็มีไม่เยอะครับ ของบ้านๆเรานี่เองครับ ก็มี นี่ฮะพุกที่เพื่อนๆช่างใช้กันเยอะแยะครับ ทั่วไปเลยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็แกนล้อ นะฮะชุดบูทเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ หลักๆแล้วก็หมุนน็อตชุดนี้ออกนะครับ นี่ออกไปเลย เอาตะแกนกระปอกนี้ไว้ แล้วก็ขันเข้าไปที่ว่าที่เราเชื่อมไว้ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขันจบเกลียวแบบนี้แล้ว เราก็ จับ ยัดเข้าไปข้างในนี้ครับ เห็นไหมครับ เราจะไปเอาลูกปืนข้างในตัวนั้นออกกัน ก็นี่ครับวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะครับ นะครับ ขันให้ตึง ขันบูทให้ตึงแล้วก็เนี่ยมีบูทตัวนี้ บูทตัวนี้นะครับ เราก็จับให้อยู่นะ โยกเนี่ยแต่ระวังหนีบมือนะ หนีบมือนะ แล้วก็ดึงแล้วก็กระแทกเลยครับ บับนี่ เห็นไหมครับ ออกอย่างง่ายดายเลย นะครับ แจ๋วเลยนะฮะหนุ่มทำไปเรื่อยนะครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ